สวัสดีค่ะ วันนี้ The Compete จะมาแนะนำชุดทำความสะอาดเครื่องพิมพ์บัตร HiTi CS-200e ค่ะ ชุดทำความสะอาดประกอบไปด้วยก๊าซ 3M ก้านและน้ำยาทำความสะอาดหัวพิมพ์ ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องพิมพ์ให้ไปที่ driver ของ Printer HiTi CS-200e คลิกขวา ไปที่ Printing Preference ไปที่ Tool แล้วก็ไปที่ Cleaning Tool เปิดฝาเครื่อง เอาริบบอนออก แล้วก็เอาชิปออก แล้วก็ไป Next ค่ะ ลอก 3M ออก 2 ด้าน แล้วก็ใส่ลงไปในช่องใส่บัตร แล้วก็ทำตามขั้นตอนตรงหน้าจอก็คือกด next นะคะ ครั้งที่ 1 แล้วก็กด next ครั้งที่ 2 ตัวเครื่องจะทำงานอัตโนมัติ หน้าจอจะขึ้น Finish ให้เรากดคำว่า Finish ใช้ก้านชุบน้ำยา เช็ดเข้าไปที่หัวพิมพ์ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เช็ดไฟเซ็นเซอร์ 2 ดวง อันนี้ก็คือจบขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องพิมพ์ค่ะ